ห้องวิวสวยมากๆ ถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ยเป็นหมื่นแน่นอน วิวแบบนี้แล้วก็ไวน์จอร์เจียอร่อยๆ ราคาไม่แพงนะคะ
กับที่พักวิวสวย Instagrammable มากๆ เพราะว่าที่เนี่ยดังมากใน IG นะคะทุกคน
All alone again tonight, but you don't seem to forget about yourself.
สำหรับการเดินทางไปที่พักในฝันของเราที่ Eco Merisi นะคะ เราใช้บริการรถรับส่งของทางโรงแรมในราคาเที่ยวละ 100 เจลนะคะ เริ่มเดินทางจากตัวเมืองบาทูมิค่ะ ขับขึ้นเขาเลาะเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในการเดินทางมารีสอร์ท หรือถ้าใครสะดวกขับรถมาเองก็สามารถขับมาเองได้นะคะ ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ มาถึงที่พักในฝันของเราสองคนแล้วนะคะ ตามมาจากใน IG นะทุกคน พอรูปรูปเดียวเลยนะคะ ที่ทำให้เราจองที่นี่มาสุดยอดไหมล่ะ วิวสวยมากจริงๆนะ ดูไปดูมาอาจจะคล้ายๆม่อนแจ่มของเรา แต่ว่าเขามีหิมะนะทุกคน แล้วก็เป็นป่าสน ที่นี่ชื่อ Eco Merisi นะคะ เดินทางด้วยรถประมาณ 1.5 ชั่วโมงจากเมืองบาตูมิ
I saw you from across the room.
และตอนนี้เราก็มาถึงห้องของเราแล้วนะคะ คือที่นี่เขาจะมีห้องให้เลือกหลายแบบมาก เราเลือกเป็นห้องที่ชื่อว่าเคที่นะคะ ซึ่งเราลองดูแล้วคือห้องนี้เราชอบวิวห้องนี้ที่สุด แล้วก็ชอบ layout การมีอ่างข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเนอะ เราจองที่นี่นะคะ มาพักในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี 2022 นะคะ 1 คืนราคา 3,800 บาทนะคะ เดี๋ยวตามมาดูข้างในกันเลยว่าราคานี้มันจะคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนนะคะ มา นี่เริ่มจากตรงนี้เลยนะ ก็เข้ามาจะมีเปลตาข่ายให้นั่งชิล มีแบบ daybed ให้นั่งชิล มีอ่างจากุซี่ ซึ่งเราแช่ไปแล้ว เขามีที่ทำฟองให้ด้วย แล้วก็ นี่ห้องของเราชื่อห้องเคที่นะ นี่ก็เปิดเข้ามา จะเจอกับแบบ พวกเครื่องครัวต่างๆ กาน้ำตู้เย็นนะคะ ในนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคนซึ่ง มีน้ำอุ่นนะ อันนี้ใช้ไปแล้วก็จะแบบเรียวๆหน่อยนะคะ แล้วก็มุมนี้นี่อันนี้เป็นโต๊ะดินเนอร์นะ ซึ่งเราสั่งอาหารเขามานะ มีปลาเทราเคบับ แล้วก็ข้าวผัดของเขา แล้วก็ไวน์จอร์เจีย ซึ่งราคาดีมาก ส่วนตรงนี้คือไฮไลท์เลย คือที่นอนที่แบบ วิวสวย180องศาเบอร์นี้นะคะ
สวยมากด้านหน้าเป็นแบบภูเขาที่มีหิมะปกคลุมนะคะ ขนาดในช่วงแบบเดือนมีนาคมแล้วเนาะถ้าใครมาช่วงแบบ Jan หรือว่า Feb นะ โอ้โห จะยิ่งแบบฟินมากกว่านี้เลยทุกคน แต่แค่นี้เราก็รู้สึกว่ามันแบบดีแล้วอะเออ นี่ วิวแบบนี้เลยค่ะ อืม
วิวแบบนี้แล้วก็ไวน์จอร์เจียอร่อยอร่อยราคาไม่แพงนะคะ ใครที่มาจอร์เจียนะ ถ้าเกิดว่ามาโซนที่แบบใกล้บาทูมีนะคะ ก็แนะนำเลยนะที่เนี่ย
ชื่อว่า Eco House Merisi นะคะ คือทุกคนอาจจะเคยเห็นตามแบบฟีด IG เนอะ เพราะว่าที่นี่เราตามมาจาก IG เลยทุกคนเพิ่งเห็นรูปแล้วแบบฉันอยากมาที่นี่ เราก็จิ้มมาเลยนะคะ
ใช่แล้วคือแบบราคาถือว่ารับได้นะคะ 3,800 บาทนี่คือแบบห้องวิวสวยมากๆ ถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ยเป็นหมื่นแน่นอน ทางขึ้นนะก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมงนิดๆ
ซึ่งใครจะขับรถขึ้นมาก็มันคล้ายๆเราขับขึ้นม่อนแจ่มเนอะ ก็พอจะขับได้อยู่แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เช่ารถรอบนี้เราก็เลยเรียกรถของโรงแรมไปรับนะคะก็ค่ารถไปรับจากในเมืองอ่ะ100เจลก็ประมาณ1,000
100
บาทซึ่งเราก็แบบให้เขาเถอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเช่ารถแล้วก็
ใช่ รอบนี้เรามากัน2คนเราก็เลยแบบว่าไม่ได้เช่ารถเนอะ เพราะว่ามันสะดวกกว่าถ้าเราจะมีคนแบบขับพามาอย่างนี้ดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าใครมากันหลายๆคนขับรถมา
ใช่
ทางโซนบาตูมินะ ก็อย่าลืมที่พักนี้เพราะว่ารับรองมันเป็นแบบ World Instagrammable Place มากๆ
แต่ละห้องในห้องจะตกแต่งแตกต่างกันนิดหน่อยเนาะแต่ว่าก็วิวเดียวกันเนี่ยแหละซึ่งห้องเราอ่ะอย่างที่บอกไปชื่อว่าเคที่นะจองอ่ะจองโดยตรงผ่านเว็บไซต์โรงแรมเลยนะคะไม่มีใน
เคที่
OTA ไหนเลยนะคะก็จองในเว็บไซต์จ่ายบัตรเครดิตแล้วก็ มาพักได้เลย
ใช่ แล้วนี่เดี๋ยวก็ถึงมื้อดินเนอร์ของเราแล้วนะคะ เราก็สั่งอาหารของที่ที่พักมาลองชิมนะ เดี๋ยวไปชิมพร้อมๆกันทุกคน
ไป นี่เรากำลังทานข้าวแล้วอันนี้คือปลาเทรา ย่างนะคะแล้วก็เคบับเนื้อนะแล้วก็สลัดปูอัดแล้วก็ข้าวผัดนะคะ
ลองชิมปลาเทราบ้านเขาดีกว่า
ไปไหนที่ไหนก็มีเนอะในจอร์เจียคือต้องลองสักหน่อย
ใช่
<laughs> เห็นจนต้องลอง
เนื้อปลาโอเคเลย สด แล้วเขาให้เหมือนเป็นส้มอะมาบีบ มันยิ่งทำให้หอมแล้วก็สดชื่น ตัวปลาก็คือมีความเค็มๆนิดนึง แต่ว่าสดไม่คาว อร่อยดีนะ
เดี๋ยวนุ้นลองกินเคบับเนื้อของเขาดูนะ คือให้มาเป็นแห้งอย่างยาวใหญ่มากทุกคน นี่แล้วก็ดูด้านในเป็นแบบเนื้ออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองกัดชิมดู
ได้ไหม
โอเคนะไม่แย่ก็คือแป้งอาจจะแข็งๆเหนียวๆหน่อย แต่ว่าความเนื้อของเขาเป็นเนื้อบดที่ปรุงรสมาแล้ว อาจจะเค็มนำหน่อย แต่ว่ากินรวมกันกับแป้งก็พอดีกันกำลังดี
แต่ที่นี่ถ้าเอาตามความรู้สึกเรานะ รู้สึกว่าเขาจะเน้นอาหารที่แบบรสชาติเค็มนำอะสังเกตหลายๆหลายๆร้านที่เราไปชิมแหละ ก็เป็นอาหารสไตล์บ้านเขาเนอะทุกคน ถ้าใครมาแล้วแบบไม่ถนัดของเค็มก็อาจจะต้องเตรียมอะไรมาช่วยกบนิดนึงเนาะ แต่ว่ามาแล้วก็ต้องลองอาหารบ้านเขานะ มันถึงจะได้แบบอินกับสิ่งที่มาเนาะ สถานที่ที่มา
นี่วันนี้นุ่นก็เตรียมผัดกะเพราไก่ของปุ้มปุ้ยมากินด้วยนะคะ เพราะว่าคิดถึงอาหารไทยมากเลย นี่ฉีกซองแล้วก็ทานได้เลยแบบนี้
ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่ามันช่วยชีวิตจริงๆ ดีเหรอ กินบ้างดิ
มันคิดถึงอาหารไทยมากเลย
นี่มาอยู่แค่ไม่กี่วันเอง
อันนี้วันที่8นะทุกคน
ไม่แต่บางทีเรากินแป้งเยอะๆอ่ะ โดยส่วนตัวพวกเราก็คือชอบของแซ่บของดองของอะไรอย่างงี้อยู่แล้วของเผ็ดไง แล้วซึ่งอาหารยุโรปทางโซนเนี้ยค่อนข้างจืดและมีความเค็ม มันก็เลยแบบคิดถึงนิดนึง
เธอลองทานแล้วเธอจะแบบ โอ้ว้าว
ความอร่อยอ่ะ
คราวหน้าต้องพกมาเป็นโหลแล้วเธอ มายุโรปครั้งหน้าคือต้องสิ่งนี้แหละ
ฉีกซองกินได้เลยไม่ต้องอุ่นก็ได้ใช่ไหม อร่อยมากอ่ะ
นี่ทุกคนมันกันตายได้จริง ถ้าเกิดแบบคิดถึงกะเพราบ้านเราปุ้มปุ้ยผัดกะเพราไก่ มันโอเคเลยฉีกซองทานได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครมีไมโครเวฟแล้วอยากทานร้อนๆก็คือเอาไปอุ่นเนาะ เป็นไงคะคุณ
อร่อยมาก แล้วแบบเรามีข้าวพอดีวันนี้ก็คือเหมือนแบบข้าวผัดกะเพราอ่ะ หอมมากหอมกลิ่นกะเพราทุกคน ถามว่าสนุกไหมมาเที่ยวก็คือสนุกแหละ แต่แบบว่าบางอย่างอาหารมันก็ทำให้เราคิดถึงเมืองไทยบ้างไง เพราะว่าปกติเป็นคนกินแซ่บพอมาเจอแบบว่าแป้งเยอะๆก็เริ่มรู้สึกแบบว่า ฉันอยากผัดกะเพรา
<laughs> เดี๋ยวเราลาไปด้วยมื้อนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกัน พรุ่งนี้เช้านะคะ กับวิวด้านหลังเรานะคะ เจอกันค่ะ
When our eyes met, I never Knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you.
บรรยากาศเช้านี้นะคะ ก็มีน้องแมวมาปลุกถึงห้องแต่เช้าเลยทุกคน <laughs> ที่ Eco Merisi นะคะ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะคะ <sighs> นี่เป็นช่วง ต้นเดือนมีนานะคะ หิมะเริ่มละลายแล้วนะคะ แต่ว่าก็โอเควิวสวยดีนะ อยากบอกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไม่เหมาะกับคนที่ ไม่สะดวกเดินขึ้นบันไดนะ เพราะว่าโรงแรมมันจะอยู่บนเนินเขานะทุกคนนี่ แต่ว่านุ่นชอบอย่างหนึ่งเขาแบบมีบริการ สลิงรับส่งกระเป๋าแบบนี้นะ เดี๋ยวทุกคนรอดู
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ขึ้นมาชั้น 2 ของ ล็อบบี้เนาะ
นี่เป็นห้องอาหารนะ แล้วก็แบบเป็นที่นั่งชิล เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะนี่ มี bean bag แบบชิลได้อย่างนี้เลย แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบที่นั่งทานอาหารนะ ถ้าเกิดไม่ทานที่ห้องก็มานั่งทานตรงนี้ได้นะ
I think I've waited all these years for you right here.
อันนี้เป็น กระจกนะคะ นี่
นี่เป็นจุดชมวิวของทางรีสอร์ทนะทุกคนก็เขาก็คิดทำอะไรกิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ขึ้นมานะ คือสวยมากแล้วก็แบบแตกต่างจากที่อื่นๆในจอร์เจียดีนะ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากมาที่ Eco House Merisi นะ ใครมาโซน Batumi ก็อย่าลืมแวะมาประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ กับที่พักวิวสวย Instagrammable มากๆ เพราะว่าที่เนี่ยดังมากใน IG นะคะทุกคน อย่าลืมแวะมาพักกันนะ
จ้า ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
But I want to.